ข่าวบริษัทรับพนันถูกกฎหมายของอังกฤษ ให้กองเชียร์ของทั้ง ยี่สิบ สโมสร ในพรีเมียร์ลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบสี่ ลงคะแนนว่าอยากให้ทีมไหนมีผลงานตกต่ำมากที่สุด ปรากฏว่าแม้จะพลาดจุดโทษให้กับอาร์เซนอลในฟุตบอลการกุศลคอมมูนิตี้ชิลด์ไป แต่แมนเชสเตอร์ซิตี้ที่เป็นแชมป์ในฤดูกาลที่ผ่านมา ได้คะแนนโหวตสูงสุดเป็นอันดับหนึ่งถึง ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ด้วยสาเหตุของการประสบความสำเร็จและเก่งจนเกินไป เพื่อไขข้อสงสัยว่าแมนซิตี้กดสูตรอะไร ถึงได้ประสบความสำเร็จมากมาย วันนี้เราเอาข้อมูลของ Transfer Market มาคลี่ดูกัน จากสถิติจะพบว่าในฤดูกาลที่ผ่านมาเรือใบสีฟ้าลงเตะมากถึง หกสิบเอ็ด นัด แต่พวกเขากลับใช้นักเตะไปเพียงแค่ ยี่สิบห้า คน น้อยที่สุดเป็นอันดับหนึ่งของลีก ในขณะที่อันดับสองคือแอสตันวิลล่าที่ใช้นักเตะไปถึง ยี่สิบเจ็ด คน แต่มีแมตช์การแข่งขันเพียงแค่ สี่สิบเอ็ด นัด น้อยกว่าเรือใบสีฟ้าถึง สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ และน้อยกว่าถึง สิบห้า คนกับ Nottingham Forest ที่ใช้นักเตะไปถึง สี่สิบ คน เป็นการสรุปตัวเลขในเชิงรูปธรรม กับข้อสงสัยที่ว่าเพราะทีมขนาดที่ใหญ่ทำให้แมนเชสเตอร์ซิตี้ได้เปรียบกว่าทีมอื่น หากเจาะลึกลงไปกลุ่มนักเตะ ยี่สิบห้า คนที่ได้ลงสนามนั้น ยังรวมไปถึงเจาคันเซโลที่มีปัญหากับเป๊ปก่อนจะโดนยืมตัวไปไบเยิร์นมิวนิกในเดือนมกราคมที่ผ่านมา จอร์จวินสัน เอสแบรนด์ที่ย้ายไปโคเวนทรีช่วงเดือนมกราคมเช่นกัน โดยกองหลังดาวรุ่งรายนี้ลงเล่นไป สี่สิบสี่ นาที แม็กซิโม เปโลเน่ ดาวรุ่งอีกคนที่เพิ่งย้ายเข้ามา ก็ลงเล่นแค่ ยี่สิบ นาที และเชชาว กับโอกาสสัมผัสเกมพรีเมียร์ลีกในนัดสุดท้ายกับเบรนท์ฟอร์ด ยี่สิบเจ็ด นาที อีก สองสาม ปัจจัยสำคัญก็น่าจะมาจากนักเตะในทีม แทบไม่มีการบาดเจ็บ แกนหลักอย่างโรดี้ลงเล่นถึง หกสิบ นัด ขาดเพียงแค่เกมเดียว เรื่องวิทยาศาสตร์กีฬา แพทย์และสตาฟของทีม ให้ความสำคัญกับการฟื้นฟูความเหนื่อยล้า และระบบการจัดการในการฝึกซ้อม เพื่อให้นักเตะมีศักยภาพสูงสุด ด้วยพื้นฐานร่างกายที่สมบูรณ์ ทำให้ง่ายจะปรับตำแหน่งในการเล่น จะเห็นได้ชัดตัวอย่าง ที่กลางรับขาดหายไป เป๊ปเลยต้องดันจอห์นสโตนขึ้นมา ปัดกวาดหน้าแผงรับ ซึ่งเขาก็ทำได้ดีอย่างไร้ที่ติ ทั้งเรื่องจิตวิทยาในทีมของเป๊ป การวางเกม การ rotation ให้เหมาะสมกับสถานการณ์ รวมถึงการเสริมนักเตะ ซึ่งในยุคหลังจะเห็นได้ว่าเขาให้ความสำคัญต่อนักเตะ ตำแหน่งที่ขาดสารพัดประโยชน์อย่างล่าสุด การเสียกุนโดกันก็ได้มาติโอโควาซิชเข้ามา ในพื้นที่ริมเส้นของริยัดมาเลส หลังไปอาวาลีนั้น ทีมก็เล็งคาโอรุมิโตมะจากไบรตัน และไมเคิลโอลิเซ่ดาวรุ่งพรสวรรค์ของคริสตัลพาเลซหรือที่เฮบิโกไปแล้วกับโจเซฟกวาดิโอ ที่มาแทนเจาคันเซโล โดยเจ้าตัวยังเล่นเป็นแบ็กซ้ายได้อีก ถือเป็นการเสริมแบบเนื้อๆเน้นๆ และเกาถูกที่คัน แถมยังมีสถิติการเสริมทัพในภาพรวม การใช้เงินของทุกทีม นับตั้งแต่วันที่เขาก้าวเข้ามาในถิ่นเอติฮัดสเตเดียม จะพบว่าเป๊ปใช้เงินในการสร้างความสำเร็จไป หกร้อยหกสิบเจ็ด ล้านปอนด์ น้อยกว่าเพื่อนร่วมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ใช้เงินไป เก้าร้อยหกสิบสี่ ล้านปอนด์ และเชลซี แปดร้อยสี่สิบหก ล้านปอนด์ เพราะฉะนั้นจากสถิติและปัจจัยที่กล่าวมา จึงเป็นคำตอบแบบเป็นรูปธรรมว่าทำไมแมนซิตี้ถึงประสบความสำเร็จอย่างมากมาย นี่ยังไม่รวมความฉลาดระดับอัจฉริยะลูกหนังของผู้จัดการทีมที่ชื่อเป๊ป กวาร์ดิโอลา